สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นิดก็อยากจะมาขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เมื่อวานติดตามเชียร์นิดแล้วก็จูเนียร์ค่ะ เป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆเลยค่ะ วันนี้เราก็ทำได้แล้วนะคะ ได้เหรียญทองโอลิมปิกกลับบ้านแล้วแล้วค่ะเย้ อันนี้นะคะก็อยากจะมอบให้กับทุกคนเลยค่ะ ที่ติดตามแล้วก็คอย support เรานะคะ มันก็เป็นเหรียญทองที่นิดรอคอยมาทั้งชีวิตค่ะ ก่อนหน้านี้คือแบบมีการฝึกซ้อมนี่หนักมากร้องไห้ทุกวันท้อมากๆค่ะ แบบไม่เคยเจอการฝึกซ้อมที่หนักที่สุดเท่าที่จะมีมาแล้วค่ะ คิดว่าแบบผ่านมาได้ก็แบบว่าดีใจมากค่ะ แล้วเราก็ได้เหรียญทองกลับบ้านด้วย ดีใจจริงๆค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันที่ไทยนะคะ บ๊ายบาย